สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาดูตลาด Forex นะครับ ในส่วนคู่เงิน อี ยู กับเงินปอนด์นะครับ อตอนนี้เราก็จะดูที่ time frame day ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะลดลงมาเรื่อยๆเป็น time frame สี่ชั่วโมงนะครับ indicator ที่ใช้นะครับก็จะมีในส่วนของ demand supply นะครับสีนี่ครับช่องสีเขียวนะครับ กับนี่ครับโซนโซนนี้จะเป็นโซนแนวรับนะครับ อันนี้ผมปรับสีเอานะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวรับ ถ้าเป็นสีนี้ก็จะเป็นแนวต้านนะครับเนี่ยเขียวอ่อนแนวต้าน เขียวแก่แนวรับนะครับ แล้ว แล้วตัวนี้นะครับสีชมพูเนี่ยจะเป็น indicator lucky นะครับ มันก็จะบอกว่าโซนถ้าเป็นสีแดงเนี่ยคือโซนฝั่ง sell แข็งแกร่งนะครับ ถ้าเป็นสีน้ำเงินเนี่ยมันจะบอกว่าโซน buy แข็งแกร่งนะครับ พวกนี้มันมันก็มีส่วนที่ถูกทำลายได้นะครับ มันก็จะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ นะครับ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ในที่นี้ก็คือ นะครับ ถ้ามันเกิด lucky ตัวนี้ใช่ไหมครับ แล้วราคาครับรวมมาอีกเงี้ย ตัวนี้ lucky ตัวนี้ก็จะหายไป มันก็จะเกิด lucky ใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยถ้าถ้าดูมันตัวเดียวเนี่ย มันจะอาจจะไม่ ไม่เป๊ะเท่าไหร่นะครับ โอเค วิธีที่ผมจะเข้านะครับ มันก็จะมีหนึ่งนะครับ มาก่อนก็คือสีชมพูตรงนี้นะครับ หรือสีฟ้าเอ่อน้ำเงินนะครับ ขึ้นมาก่อนนะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะนานนะครับ เพราะว่าหนึ่งแท่งกับหนึ่งวันนะครับ อันนี้คือหนึ่งวันผมแค่ test ให้ดูเฉยๆ นะครับ <coughs> มาดูตัวอย่างตรงนี้ครับ ตัวนี้เกิด lucky ขึ้นมาโซนนี้ใช่ไหมครับ ปุ๊บ อ่า โอเค เราก็มองว่า ฝั่ง sell แข็งแกร่งนะครับ แต่เราจะไม่เข้า sell นะครับ เราก็จะรอ อ่า อีกสองตัวหรือสามตัว confirm นะครับ อ่า ผมจะใช้เป็นสามตัว confirm หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า สี่ตัวนะครับ หนึ่งก็คือ Lucky Confirm นะครับ ผม สอง เกิดการสร้างแนวต้านขึ้นมาก่อนหน้านะครับ นี่ครับก็คือ อ่า สีเขียวอ่อนนะครับ ก็คือถ้าเราจะเข้า ก็คือมันจะสร้างตั้งแต่ตรงนี้เลย นะครับ แนวต้าน นะครับ เอ่อ มัน มันจะสร้างแต่ตรงนี้มันก็จะเป็นโซนเขียวไปเลยนะครับ แต่ถ้ามันถูกทำลายปุ๊บ มันขึ้นไปได้ มันจะเป็นสี อ่า สีแดงอ่อนนะครับ ที่ผมปรับไว้นะครับ ก็คือเป็นแนวต้านที่โดนทำลาย แล้วกลายมาเป็นแนวรับนะครับ อย่างเช่น ขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็เป็นแนว เออ มันก็จะเป็นแนวรับ แล้วกราฟก็เด้งขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะครับ สามนะครับผม ให้ดู อาร์ เอส อาร์ เดี๋ยวให้ดู อ่า ตรงนี้ก่อน ราคาแท่งเทียนนะครับ อ่า อันนี้ผมกาไว้ก่อน หนึ่งนะครับ อ่า ดู lucky สอง ดูโซนแนวต้านที่มันสร้างขึ้นมาก่อนหน้า เห็นไหมครับ มันสร้างมาแล้ว สาม นะครับ ถ้าราคาขึ้นไปอยู่ในโซนแนวต้าน เห็นไหมครับ นี่ แล้วมีการสร้างแนวต้านของราคาแท่งเทียนนะครับ ก็คือ เห็นไหมครับ พอมันขึ้นไปปุ๊บเนี่ย เราจะไม่ sell เลยนะครับ เพราะมีโอกาสที่จะขึ้นไปได้นะ เรารอให้แท่งต่อไปหรือวันหรือวันถัดไปนะครับ เป็น อ่า ถ้าเป็นโซนขึ้นไปเงี้ย ให้เป็น มันจะ เนี่ยครับ มันจะสร้างแนวต้านแท่งเทียนก็คือตรงนี้เห็นไหมนี่เห็นไหมครับ ก็คือถ้าราคามันขึ้นมา อ่า อย่างนี้ใช่ไหมครับ ปุ๊บ ขึ้นมา แล้วมัน มันไม่เป็นสีเขียวนะครับ มัน มันจะเป็นฝั่งแดงนะครับ ฝั่งแดงปิดลงมาอย่างนี้ครับ ปุ๊บ ตัวนี้ก็จะเป็นแนวต้านของแท่งเทียนนั้นๆนะครับผม อ่า ถ้าเรา ถ้าเราย้อนไปดู time frame เล็กเนี่ย มันจะเป็นแนวต้านนะครับ โอเค อันนี้สอง อันนี้สามใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ ให้ราคาแท่งที่เป็นแนวต้านเนี่ย เป็น เป็นฝั่งลงนะครับ ปุ๊บ นะครับ เราก็จะได้แนวต้านตรงนี้นะครับ นั่นแสดงว่ามันสร้างแนวต้านตรงนี้แล้วนะครับ แล้วเราอันดับสี่ครับ เรามาดู Sto ครับ Sto อยู่ด้านบนใช่ไหมครับ นะ เห็นไหมครับ ก็มี ก็จะแสดงว่ามีแรงซื้อค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วเราจะ sell ตรงไหนนะครับ อ่า เราจะ sell ตรงไหน เรา sell ตรง อ่า แท่งตรงนี้ครับ ที่มันปิดนะครับ นี่ นี่เราจะ sell ตรงนี้นะครับ อืม เห็นไหมครับ เราจะ sell ตรงนี้ พอเรา sell เสร็จนะครับ ถามว่าจะปิดตรงไหนนะครับ มัน อันนี้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่กำไรที่เราจะพอใจนะครับ แต่ว่าผมก็จะบอกเทคนิคอยู่นะครับ อ่า อันดับแรกนะครับ สำคัญก็คือ เอส แอล นะครับ เอส แอล เนี่ยอยู่ด้านบนสีเขียวอ่อนนะครับ ครับ Bear Cross นะครับ ตรงนี้ครับ เราจะขยับมาตรงนี้ก็ได้ครับ มันก็จะเป็นแนวต้านอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ให้เราแบบนี่ เอส แอล ตรงนี้นะครับ เอส แอล ตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีเราก็เอาอยู่ด้านบน อ่า โซนแนวต้านหน่อยแล้วกันนะครับ พอเราเปิด sell ตัวนี้เห็นไหมครับ ปุ๊บ ราคาก็ทำกำไรมาเรื่อยครับ อ่า ทำกำไรมาเรื่อยวิธีออกนะครับก็คือมีการไปชนแนวต้าน อ่า แนวรับนะครับ ถ้าฝั่ง sell นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับ อ่า นี่ครับ ถ้า ถ้า ถ้ามันลงมาชนแนวรับอย่างเงี้ยปุ๊บ อ่า เราก็ปิดนะครับ สอง หรือ หรือมี lucky สีน้ำเงินนะครับ lucky สีน้ำเงินอยู่โซนนี้เราก็ปิดนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เหรอ มัน มันมีหลายวิธีการปิดมากนะครับ คือแล้วแต่เราเลยนะครับ พอมันลงมาแล้วตรงนี้ครับปุ๊บปุ๊บแล้วมีการสร้างแนวแนวรับตรงนี้อ่าสีเขียวเห็นไหมเราก็ปิดตั้งแต่โซนนี้เลยนะครับ เออปิดตั้งแต่โซนนี้เลยนะครับ อ่ามันก็จะมี indicator ตัวนี้เห็นไหมครับที่บอกว่าแท่งเทียนนี้มันคืออะไรนะครับ อ่า อันนี้ก็คือแท่งกลืนกินนะครับ คล้ายๆว่าถ้าเราถือออเดอร์มาเรื่อยอย่างเงี้ยแล้วมีการ sideway อย่างเงี้ย แล้วมีไอ้พวกเนี้ยมันเตือนเราเงี้ยมันก็จะทำให้เราว่าเอ้ย เรา มันเป็นเหมือนว่ากำลังใจในการถือออเดอร์ต่อเพราะว่าถ้าเป็นสีแดงเงี้ยมันก็เหมือนราคาโดนกดลงนะครับ เราก็ถือรอเรื่อยๆเห็นไหมครับมันก็ร่วงลงมานะครับแล้วก็มาสร้างไอ้พวก ตรงนี้เราก็ปิดออเดอร์ไปนะครับปิดออเดอร์ไป นี่ก็คือกำไรเยอะอันนี้ก็คือน่าจะรอเป็นเป็นเดือนนะครับ ก็คือถือยาวได้เลยนะครับเห็นไหมครับ จากนี้มา นี่ก็ประมาณโอ้เยอะมากครับ นี่นะครับคนกำไรเยอะนะครับโอเค อันนี้มาดูครับเห็นไหมครับ <coughs> มันก็ลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับ ลักษณะคล้ายๆกันเลย ก็คือ พอมันมัน มันมีการสร้าง lucky เรียบร้อยนะครับสองมีการสร้างแนวต้านแนวรับก่อนหน้าเพราะเพราะว่ามันเป็น ฝั่งขึ้นใช่ไหมครับเราก็ต้องเป็นแนวเป็นแนวรับนะครับมีแนวรับสองเป็นแนวรับแล้วก็คือสีเขียวนี่แหละโซนนี้นะครับ สาม ราคา ถัดไปเนี่ย เนื้อเทียนเนี่ยต้องเข้ามาในโซนแนวรับใช่ไหมครับเห็นไหมอ่ะแท่งนี้มาแล้ว แต่เรายังไม่เปิด buy นะเพราะว่ามันอาจจะทะลุไปได้ให้เรารอดูแท่งถัดไปหรือวันถัดไปปิด เห็นไหมตรงนี้เป็น buy ใช่ไหมครับเราก็เปิด buy ตรงนี้นี่แท่งนี้เลย นะครับ แล้ว เอส แอล ก็ตามเดิมครับอยู่ อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า Sto Sto ได้ไหม Sto ก็อยู่โซนข้างล่างเนี่ยก็ได้นะครับอ่าได้ Sto ได้ แล้วก็เปิด buy ตรงนี้เห็นไหมครับกำไร กำไรมาแล้วนะครับ นี่ หากหากเปิดอ่าถ้าอ่าวิธีปิดออเดอร์อันดับสามนะครับถ้ามีโซนนี้เห็นไหมครับ ถ้าถ้าเราไม่มั่นเราก็อาจจะปิดออเดอร์เลยก็ได้ หรือรอให้มันชนแนวต้านนี้ก็ได้หรือรอให้มันมีการสร้าง lucky สีชมพูขึ้นมานะครับเราถึงจะปิดออเดอร์ก็ได้นะครับ โอเค มาดูคู่เงินอ่าต่อไปนะครับ เดี๋ยวอันนี้จะเอา ตัวนี้ออกก่อน Harmonic Pattern โอเค อันนี้ก็เป็นหนึ่งชั่วโมงนะครับเป็นหนึ่งชั่วโมง เออนี่หนึ่งชั่วโมง เดี๋ยว lucky มันไม่มาเดี๋ยวเพิ่ม lucky มา อืม เห็นไหมครับ โซนนี้ครับ เกิดการสร้างแนวต้านขึ้นมานะครับ เกิดการสร้างแนวต้านขึ้นมา โซนนี้ปุ๊บ มี lucky ใช่ไหมครับ หนึ่ง lucky มีแนว มีแนวรับ แนวรับขอไปนะครับ แล้ว Sto อยู่ตรงนี้ครับ ถามว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ไม่เล่นก็ได้ครับ ทีนี้ถ้าไม่ชัวร์ก็ไม่ต้องเล่นนะครับ อ่า มัน มันก็จะมาชัวร์ตรงนี้ครับ อืม อ่า ตรง ตรงนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราว่า Sto มันค่อนข้างที่จะอยู่สูงนะครับ แต่มันก็ยังไม่สูงหรอกครับ มัน ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ว่าเนี่ยครับ โซนนี้ครับ ต่ำปุ๊บ เกิดการสร้างแนวรับตรงนี้ เราก็ buy ตรงนี้นะครับ กำไร เห็นไหมครับ นี่ ตรงไหน เออกำไร กำไรตรงนี้ใช่ไหมครับ ปุ๊บ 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 แล้วตรงนี้ครับ เรามองว่ามันเหมือนจะลงมาใช่ไหมครับ ถ้าเราเปิดออเดอร์ไป เฮ้ย เราก็อาจจะคิดว่ามันอาจจะลงมาแล้วลงไปเลย อ่า ถามว่าเป็นไปได้ไหม มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับ แต่ว่าพอดีมันมี indicator ตัวนี้บอกว่า เอ้ย มีแรงซื้อเข้ามาปุ๊บ อ่า เราก็ เราก็ใจร่มๆใช่ไหมครับว่า เอ้ย เราก็ถือออเดอร์ต่อได้ครับ อ่า มันก็หลายวันมากครับ ปุ๊บ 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 มา ปุ๊บ แล้วจู่ๆครับ ราคามีการสร้างแนวต้านโซนนี้ แล้วก็เกิด lucky โซนนี้เราก็แค่ปิดออเดอร์แค่นั้นเองครับ เอส แอล เราก็ เอส แอล เราก็อยู่ข้างล่างช่องนี้ตามเดิมนะครับ ก็ยังไม่ชนนะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกันครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ นี่ อืม ราคาสร้างแนวต้านปุ๊บ เอ่อ เกิด lucky ด้วยตรงนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้ lucky อ่ะ มัน มันสร้างก็จริง แต่ว่าเนื้อเทียนตรงนี้ มัน มันเหมือนยังไม่เข้าไปในแนวต้าน เราก็ไม่ต้องเล่นนะครับ เราก็ไปเล่นคู่เงินอื่นนะครับ อ่า แล้วทีนี้ครับ มี มีสร้างแนวต้านโซนนี้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ มีการสร้างแนวต้านโซนนี้ แล้วก็เกิด lucky ด้วยนะครับ ในกรณีนี้นะครับ มันมีแนวต้านมาก่อน แต่ว่า lucky เกิดทีหลัง lucky เกิดมาโซนนี้ถามว่าเข้าได้ไหมเข้าได้ครับ เพราะว่ามันสร้างแนวต้านตรงนี้แล้วนะครับ ถ้า lucky มันเกิดช้าเราอาจจะได้ไม้นี้นะครับ แล้วก็ sell นะครับ sell ไปครับ ปุ๊บ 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 มา พอ sell ไปสักพักหนึ่งใช่ไหมครับ อ่า sell ไปปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ มันขึ้นมาเงี้ยเราก็เฮ้ยใจร่มๆแล้ว มัน มันจะขึ้นไปไหมอะไร S S S L ร่วงลงมาเราก็ใจ ใจดีขึ้นมาหน่อยใช่ไหมครับ อันนี้ถือว่าเราแบบดูเรื่อยๆนะ ปุ๊บ พอ พอสักพักมาชนแนวต้าน อ่า ตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้ามีการสร้างแนวต้านตรงนี้ Sto Sto ตรงนี้นะครับ เห็นไหม Sto พวกนี้มันได้หมดแหละนะครับ เดี๋ยวเอาเอาไอใส่ นะครับ รอมันเกิดตัวนี้เตือนว่าเฮ้ยปุ๊บมาอ่าโอเคเราก็ถือออเดอร์ต่อ นะครับถือออเดอร์ต่อ นะครับหรือใครจะขยับ เอส แอล จากนี่มาอยู่ด้านบนนี้ก็ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ เอ่อแล้วก็แล้วก็นำ apply ไปใช้กับตัวเองก็ได้ครับสักพักครับราคาก็ร่วงลงมาเราก็เริ่มดีใจขึ้นมาใช่ไหมครับ อืมพอมาถึงตัวนี้มันก็บอกเป็นแท่งกลืนกิน ตุ๊บโอ้โหเราก็ถือต่อได้ครับอ่าถือต่อได้สบายใจนะครับ แล้วราคาก็มาสร้าง lucky ตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมโซนเนี้ยโซนเนี้ย lucky แล้วเราก็ปิดออเดอร์แค่นั้นเองครับก็กำไรโอ้เยอะมากครับกำไรนะครับ โอเค อ่ะมาดู อันนี้เป็นหนึ่งชั่วหนึ่งวันนะครับ สำหรับถือออเดอร์อ่าผมก็จะ test ในส่วนของสี่ชั่วโมงกับหนึ่งวันนะครับ ที่ผม test ได้ที่มันโอเคนะครับ อืมอันนี้น่าจะ fail เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวปรับ อืมตรงนี้ถามว่าได้ไหมดูก่อน อืม ตรงนี้ถามว่าได้ไหม อ่า lucky ตรงนี้เกิดตรงนี้ครับ อืม lucky สร้างตรงนี้ครับ แล้วแล้วมีการสร้างแนวต้านขึ้นมานะครับตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้ว Sto อยู่ด้านบนเห็นไหมครับนะมันภาพไม่ชัด อืมอันนี้ก็สวยนะเข้าได้นะครับไม่ไม่ซีเรียส ก็คือเราก็เอาแล้วก็ เอส แอล อยู่ด้านบนนี่แหละนะครับถ้าไปชน เอส แอล เราก็ ขาดทุนนิดๆหน่อยๆนะครับ พอมันสร้างแนวต้านเสร็จมี lucky ขึ้นมาก่อนหน้านี้ปุ๊บเราจะเข้าตรงไหนครับเรารอให้ราคานะครับสร้างแนวต้านในเนื้อแนวต้านก่อนปุ๊บตรงนี้ปุ๊บเราจะเข้าตรงไหนครับเรามาเข้าตรงนี้นะไม่ไม่ต้องไปซีเรียสว่าเราจะ สมมติว่าถ้าแท่งนี้มันเป็นขาวยาวๆลงมาเงี้ยครับเราก็ไม่ต้องเข้านะครับเพราะมันเยอะมันเยอะไปนะครับ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราก็เข้าได้นะครับปุ๊บนี่ก็ไม่น่าเกลียดนะครับพอเราเข้า sell ปุ๊บเห็นไหมครับลงมา กราฟขึ้นมา เฮ้ยเราก็ขยับกำไรมาก็ได้ครับ กำไรมาเรื่อยๆนะครับ แล้วเห็นไหมครับมันก็บอกว่าไอ้แท่งเนี้ยกดโดนกดอีกรอบหนึ่ง ปุ๊บลงมาเลยครับเออเราก็ใจร่มๆหน่อยว่ากำไรมาแล้วอะไรเงี้ย สักพักครับ lucky ยังไม่เกิดเลยมันก็เริ่มมาเป็นสร้างแนวต้านตรงนี้ปุ๊บอ่าพอสร้างแนวต้านตรงนี้นะครับ มันไม่ใช่แนวรับนะครับมันเป็นแนวต้านอันนี้เราต้องดูดีๆนะครับ ถ้าเป็นแนวรับให้เราปิดเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นต้านแสดงว่า มีการมีแรงขายกดเข้ามาช่วยเราอีกรอบหนึ่งนะครับแสดงว่าโอ้โหไม้นี้เราก็ถือออเดอร์ต่อได้ครับเห็นไหมครับ มีการสร้างแนวต้านแถมยังไม่ทะลุอีก พอเราถือรอมาประมาณสักไม่รู้กี่วันกี่เดือนแล้ว มีการบอกว่าตัวนี้เป็น อะไรครับ อ่าแท่งกลืนกินอีกเราก็ถือต่ออีกเออ อืมแล้วก็อาจจะขยับ เอส แอล มามาอยู่เหนือ แนวต้านตรงนี้อีกรอบนะครับ พอสักพักขึ้นมาอีกโดนกดอีกรอบครับเออเห็นไหม ลงมาอีกครับอืมกำไร สักพักนะครับ ถ้าถ้าตัวนี้มันมันมีสีเขียวโชว์เงี้ยครับเราก็ปิดออเดอร์เลยก็ได้นะครับถ้ามันโชว์โซนนี้เราก็ปิดเลยนะครับก็ได้ นะครับ หรือถ้าใครเอาให้ชัวร์ๆครับมี lucky เข้ามาสร้างแนวรับเข้ามาค่อยปิดก็ได้นะครับเพราะว่าไอ้พวกสีเขียวเนี่ยมันมันขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับอืมแต่แต่ผมว่าถ้ามองเนี่ย ให้มีการสร้างแนวต้านขึ้นมาเออแนวรับขึ้นมาหรือมี lucky เนี่ยสีน้ำเงินเราค่อยปิดออเดอร์นั้นๆนะครับ เออมันก็จะทำให้เรา confirm ในการปิดออเดอร์ไปอีกรอบหนึ่งครับ อันนี้ผมยกแค่ยกตัวอย่างหนึ่งวันนะครับเดี๋ยวสี่ชั่วโมงผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ มามาดูกัน อันนี้คือคู่เงินที่สี่แล้วนะครับเราก็ยังไม่ขาดทุนเลยนะ ใช่ไหมครับจุดอันนี้คู่เงินที่สี่เราไม่ขาดทุนเลย ผมก็จะเอา harmonic เออตัวนี้เรื่อยๆเห็นไหม ตัวนี้มีการสร้างแนวแนวต้านขึ้นมาใช่ไหมครับ อืมเราทำไมไม่ harmonic pattern ไปแล้วนะ โอเค คืออันนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเนื้อเทียนมันยังเข้าไม่ยังไม่เข้าไปอยู่ในตรงนั้นนะครับ นี่ โอเค ตัวนี้ได้ฝั่ง buy นะครับฝั่ง buy ก็ได้นะครับนี่ เออ มีการสร้าง lucky ขึ้นมาโซนนี้มีการหนึ่ง หนึ่งสร้าง lucky คือสีฟ้าฝั่ง buy ใช่ไหมครับ มันเขียนยาก หนึ่งเกิด lucky นะครับ ฝั่ง buy นะครับตอนนี้ตัว B นะฝั่ง buy สอง มีการสร้างแนวแนวรับ แนวรับ buy นะครับ สาม เอ่อขออภัยครับ สามคือเนื้อเทียนนะครับ เนื้อเทียนมีการเข้ามาในแนวรับ ตรงนี้แล้วสร้างแนวรับ อีกรอบหนึ่งของแท่งเทียนนะครับ อ่านะครับปุ๊บเราก็จะเปิด buy ตรงนี้ใช่ไหมครับ พอมันปิดปุ๊บแล้ว Sto สี่ครับดู Sto เห็นไหม Sto อยู่ด้านล่าง แล้วก็เปิด buy อ่าเสร็จเราพอเราได้ไม้นี้แล้วนะครับ ไม้นี้เราจะปิดตรงไหนครับ เราก็รอไปเรื่อยครับไปไหมครับขึ้นไปเรื่อยปุ๊บ มีการมาชนแนวต้าน แล้วมีการสร้างแนวต้านตรงนี้รอบ อ่าตรงนี้เราก็จะปิดออเดอร์ทันทีแล้วเราก็จะเริ่มออเดอร์ใหม่เลยนะครับเพราะว่ามันชนแนวต้านด้วยแล้วการสร้างแนวรับด้วย นะครับตรงนี้ lucky ยังไม่เกิดใช่ไหมครับแล้วมันมาเกิดโซนนี้อ่าเราก็เข้าตรงตรงแนวต้านตรงนี้ก็ได้นะครับ sell นะครับ sell มาเรื่อยๆครับ sell มาเรื่อยๆปุ๊บ ตัวนี้ก็สร้างแนว อ่า แรงกดมาอีก แล้วก็สร้างแนวต้านตรงนี้มาอีกครับ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
นี่ครับ พอมันสร้างแนวต้านขึ้นมาอีกรอบนะครับ เราก็รอนะครับ แล้วมันก็สร้างแนวรับตรงนี้เราค่อยปิดออเดอร์นะครับผม ประมาณนี้นะครับ มี lucky ด้วยก็ปิดออเดอร์เลยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับ Time Frame Day นะครับ